สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสต็อกหินตระกูลไหมของน้องแต่ละสีนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องไล่ให้ดูแต่ไหมทองเดี๋ยวทำคลิปต่างหากดีกว่า เดี๋ยวยาวเกินแล้วชอบโหลดลงไม่ได้ใช่ไหมโอเค เอาคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ไหมนาคก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ไหมนาคของน้องไหมแน่นมากมากเลยค่ะ ไหมนาคนะคะ นอกจากจะร่ำรวยเงินทองแล้วก็เมตตามหานิยมเนาะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของให้มีสุขภาพที่ดีเนาะสายบำบัดจะนิยมใช้ไหมนาคกันนะคะโอเคน้องมีไซส์ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับโปรเดือนเมษานะคะ น้องโรตีก็ยังส่งให้ฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ก็คือราคาตามนี้เลย พี่ๆสามารถวัดรอบแขนแล้วก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับชิ้นนี้ไซส์ 7 มิลนะคะ น้องจัดโปรที่ 800 บาทนะคะ แล้วก็ประมาณ 9 มิลค่ะ 9 มิลนี่เลย 9 มิล 1,200 บาทค่ะ นี่ค่ะชัด อันนี้แสงธรรมชาติแสงไฟปกติเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้ไฟส่อง จิวเวลรี่ใช่ไหม <laughs> ก็จะเป็นสีตามธรรมชาติสีตามนี้ไหมชัดของแท้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไซส์นี้ประมาณ 11.5 นะคะ 11.5 ไหมสวยมาก 2,500 บาทนะคะ โอเค ไหมนาคเนาะ ต่อไปไหมฟ้า ไหมฟ้าพิรุณเนาะ ก็นอกจากจะร่ำรวยเงินทองแล้วก็ ยังช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายด้วยนะคะ คลายกังวลเนาะ สำหรับไหมฟ้าพิรุณนี่เลยค่ะ ไซส์ 8 มิลน้องจัดโปรให้ 500 บาทนะคะ นี่ค่ะ มีสีเข้มกับสีอ่อนไหมก็ชัด เส้นนี้สวย สำหรับใครที่อยากได้แบบนี้ 500 บาท พร้อมส่งฟรี แต่ว่าถ้าเกรดนี้ นี่เลยค่ะ ไซส์ 12 นะคะ 1,800 บาทค่ะ พร้อมส่งฟรีเลย แล้วก็เกรดใส ตามนี้เลย สวย 1,800 บาทนะคะ ไซส์ 12 มิล โอเค เผื่อพี่ๆชอบเนาะ โอเค สองสีนี้ ต่อไปไหม 5 สีละกัน โอเค ไหม 5 สี เกรดนี้ไซส์ 8.5 มิลนะคะ ไหม 5 สีไซส์ 8.5 มิล ราชาแห่งความมั่งคั่งแบบสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ว่าจะร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ช่วยในเรื่องหน้าที่การงาน เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นี่เลย ครบจบเลยเนาะ สำหรับไหม 5 สี 8.5 อยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีไหมชัดเต็มเลย แล้วก็ ไซส์นี้เอาทีละเกรดเนาะไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณ 12 มิลนะคะ 12 มิล สองชิ้นนี้จัดโปรให้ชิ้นละ 2,000 บาทนะคะ ก็ไหมชัดเหมือนกันนี่เลยค่ะ ไหมเต็มไหมชัดเนาะ แล้วก็เกรด A เกรด A รอบนี้สวยมากนี่เลยค่ะ นี่มีไหมเศรษฐีปนด้วย ไหมเขียวไหมดำไหมเศรษฐีเนาะสวยมากค่ะ10 มิลนะคะ ไซส์ 10 มิลนี้น้องจัดโปรให้ 2,000 นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ไหม5สีพี่รุนเนาะ ไซส์ประมาณ 12 มิลนะคะ ตัวนี้ก็จัดให้ เดี๋ยวลดราคาพิเศษให้ละกัน ชิ้นนี้รู้สึกว่าน้องจะลงโปรใหม่ เพราะว่าไม่งั้นมันจะโดดกว่าชิ้นอื่นๆเนาะ คิดไป 3,000 นะคะ เดี๋ยวแก้ไขให้ใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ ลดพิเศษเหลือชิ้นเดียวแล้วเนาะ มีชิ้นเดียว โอเค เนี่ย ไหมชัดมาก ไหมสวยเลยค่ะ โอเค 3,000 ต่อไปเป็นไหมหิมะ นี่ ก็สวยนะ ไหมหิมะ ไซส์ 10 มิล จัดโปรให้ 1,200 บาทนะคะ สวยสวยนี่เลย ก็ถือว่าเป็นเกรดที่จัดได้ จัดสวย 10 มิล สวยเลยค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ 1 ชิ้น ตัวนี้จะเป็นแบบว่าไหมเงิน เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ไหมเงิน ไหมนาค ไหมทองผสมกันในเม็ดเดียวเลยค่ะ ถือว่าสวยนะ แล้วก็ไหมไซส์ แล้วก็เรียงแคทอายเลยค่ะ ไซส์ 10 มิล ชิ้นนี้น้องจัดโปรให้ 2,000 เหมือนกันนะคะ 2,000 บาทค่ะ ไหมเขียวเหนียวซับบ้าง นี่เลย ไซส์ 10 มิล จัดโปรให้ 500 นะคะ นี่ 500 ชิ้นไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ 500 บาท ไหมชัดเหมือนกัน เนี่ยค่ะ 500 บาท นี่ค่ะ ไหมเขียวก็คือนอกจากจะร่ำรวยเงินทองแล้ว ไหมเขียว บางคนก็ชอบว่าไหมเขียวเหนียวซับใช่ไหม บางคนก็บอกว่าไหมเขียวจะช่วยเยียวยาทางด้านจิตใจหลายๆอย่างนะคะ สำหรับใครที่มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีกำลังใจ หรือแบบว่ารู้สึกว่า power หรือ energy รู้สึกว่ามันโลลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบว่ารู้สึกแบบ หดหู่จิตใจอย่างเงี้ย ก็ไหมเขียวไหมฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้รู้สึกแบบ กระตือรือร้นขึ้นใช่ไหม ไซส์ 12 มิลน้องให้ 800 นะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ ใครรับก็บอกได้ 800 บาท นี่เลย สวยเหมือนกันค่ะ ต่อไปไหมเศรษฐี นี่ไหมเศรษฐีจริงมาหลายชิ้นนะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วเนี่ยค่ะ ติดกาบเงินกาบทองเห็นไหม เขาจะเด้งขึ้นมาจะไม่เหมือนไหมนาคเนาะ ไหมนาคก็คือสีอาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าการขึ้นรุ้งหรือ ข้างในหินจะไม่เหมือนกันเนี่ย เขาจะมีแบบ การขึ้นไหมนี่ไหมเขาจะเป็นเหมือนสายฝนนะคะ เหมือนไหมจะเป็นแบบนี้ วิธีการสังเกตเนาะ ไหมเศรษฐีก็ร่ำรวยเงินทองแหมใครอยากถูกหวย <laughs> ชลสี่ชลสี่ใช่ไหมโอเค อันนี้เขาก็ ในตำราใช่ไหมเขาบอกว่าอาจจะได้แบบโชคลาภฟุกๆเศรษฐีอ่ะเศรษฐีมารับด้วยใช่ไหม นี่อันนี้ก็เส้นนี้ก็สวย อันนี้ไซส์ประมาณ8มิลเนี่ยกาบทองกาบเงินชัดเลยค่ะเนี่ย ข้างในหินเนาะเดี๋ยว2ชิ้นนี้น้องจัดโปรให้ 1,500 บาทนะคะ ชิ้นละ 1,500 บาท ไซส์ประมาณ8มิลกับ 8.5 ประมาณเนี้ยค่ะ 8-9 เนาะแต่ว่าไซส์10มิล10มิลแต่เส้นนี้สวยนะ แต่ว่าไซส์ 10.5 น้องให้ 2,000 เท่ากันเลยนี่เลยค่ะ เนี่ยกาบเงินเห็นชัดมันจะโดดวิ้งขึ้นมาเลย อันนี้ยังไม่ได้ส่องไฟนะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแบบปกติกับคลิปที่เป็นแบบ ไฟส่องดูเนาะไว้ว่าจะได้เห็นความแตกต่างกัน เนี่ยลุงก็ขึ้นด้วย ลุงขึ้นชัดเนี่ยค่ะ ใครรับก็บอกชิ้นละ 2,000 นะคะ เดี๋ยวเราเอานี่อีกชิ้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไหมทองเราทำคลิปต่างหากนะ เพราะไหมทองอ่ะจะมีเยอะเนาะ โอเค ไหม ดำหรือแก้วขนเหล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเกรดใสไหมไม่ได้เยอะมากมาย ไซส์ประมาณ9มิลนะคะ น้องจัดโปรให้500 บาทค่ะ 500 บาทนี่นะคะ แล้วก็มีเกรดนี้อันนี้ตัวเมียใช่ไหม ตัวผู้ตัวเมีย ตัวเขาวิธีการสังเกตก็คือ ตัวผู้จะใสตัวเมียจะขุ่นนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้แก้วขนเหล็กรุ่นนี้ไซส์10มิลจัดโปรให้500 บาทนะคะ แล้วก็มีตัวนี้มาใหม่ ไซส์ประมาณ7มิลนะคะ แต่ว่าเกรดใสไหมชัดเลยนี่เลยค่ะ ไหมเยอะมาก ไหมเป็นแพรๆเลย ไซส์7มิลสำหรับคนที่ชอบชิ้นเล็กๆเนาะ ก็น่ารักดีค่ะ ชิ้นเล็กๆก็จะใส่ก็จะประมาณนี้ นี่ ใส่ไปก็จะอยู่ประมาณนี้ ใส่ทีละหลายๆชิ้นก็น่ารักดีค่ะ สวยดี ไซส์นี้ ไซส์7มิลน้องจัดโปรให้700 บาทนะคะ 700 บาทค่ะ แล้วก็ไซส์มีไซส์9มิล นี่เกรดแบบไหมชัดมาก ไหมเต็มเลย แก้วขนเหล็กนะคะ อ้อ ยังไม่ได้บอกความหมายใช่ไหม สำหรับแก้วขนเหล็กก็คือ นอกจากที่จะร่ำรวยเงินทองแล้วนะคะ เสริมในเรื่องของ ป้องกันภัยคุณไสยมนต์ดำ ภูตผีปีศาจอย่างเงี้ย ใครที่แบบต้องไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงๆเนี่ยค่ะ อันเนี้ย ช่วยได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ไซส์9มิลน้องให้โปรที่ 1,200 บาทนะคะ แล้วก็มีไซส์10 กับไซส์11 น้องก็จะให้ในราคาเดียวกันไปเลย 1,500 บาท พร้อมส่งฟรีเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะออกประมาณ 11 มิลนะคะ ไซส์ประมาณ 11 มิล แต่ว่าเส้นนี้ก็สวย อันนี้ไซส์10 มิล แบบว่าไหมเป็นแบบแพรๆเลยนะคะ สีดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ที่จริงอ่ะคือการขึ้นของไหมค่ะ เป็นควอตซ์การขึ้นของไหมแบบเนี่ยค่ะ เป็นเส้นๆแบบ สวยมาก เต็มไหมเต็ม 2 ชิ้นนี้จัดโปรให้ชิ้นละ 1,500 บาทนะคะ เดี๋ยว รับชิ้นไหนก็ลองก๊อปรูปภาพหรือลองสอบถามน้องอีกทีแล้วเดี๋ยวน้องอ่ะเพิ่มเติมรูปภาพให้ ส่วนไหมทองนี่ขอจัดให้อีกคลิปหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวการโหลดวิดีโอจะทำให้ยุ่งยากใช่ไหมเดี๋ยวพี่ๆจะดูแบบไม่เต็มที่เนาะ ชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามน้องมาได้นะคะ เดี๋ยวส่วนราคาหรืออะไร เดี๋ยวน้องแจ้งให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับหินแท้เกรดสวยทุกชิ้นเลยค่ะ สอบถามมาได้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนนะคะ